สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิพย์คนเดิม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี พิเศษนะครับ ปฏิทินเซียนแปะโรงสีนะครับ ก็ยังให้โชคต่อเนื่องสำหรับปฏิทินเซียนแปะโรงสีนะครับ รวมถึงแนวทางเลขเด่นหวยดัง หวยซองดัง เลขบุคคลดังนะครับ ที่จะนำมาเสนอในวันนี้นะครับ ในคลิปนี้ด้วยนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เอาละครับ เริ่มกันที่เลขเด่นเลขดังตามกระแสใบแรกนะครับ หลังจากเข้า ศูนย์หก อาจารย์นอตตี้ปล่อยต่องวดนะครับ สองหนึ่งเก้าสองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสองเก้าหนึ่งเก้าสองสี่ นะครับสำหรับงวดนี้ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ท่านไหนที่ติดตามแนวทางจากตัวเลขจากอาจารย์นอตตี้นะครับ ก็นำไปพิจารณาต่อดูนะครับ เช่นเดียวกับทางฝั่งของเซียนลุนนะครับ หลังจากงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะครับ มีเข้าสามตัวโต๊ดเหมือนกันนะครับ แปดแปดสาม นะครับ อ่างวดนี้ต้นงวดให้มาก่อนสำหรับชุดสองตัวนะครับสำหรับเซียนลุนนะครับ ก็จะมี แปดสี่แปดห้า เก้าสี่เก้าห้า เก้าแปดห้าสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ด แล้วก็สองแปด นะครับ เน้นไปที่ แปดสี่แปดห้า เก้าสี่เก้าห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ด แล้วก็สองแปด นะครับ ก็เป็นแนวทางที่ทางเซียนลุนนะครับ ให้มาเป็นชุดต้นงวดก่อนนะครับ ก็ยังเหลือชุดสามตัวนะครับ แล้วก็น่าจะมีโค้งสุดท้ายอีกนะครับ มาดูกันที่แอดดุยพรันนะครับ แอดดุยพรันงวดนี้วางเม็ดเดียวหางเดียว เก้าศูนย์สี่ นะครับ บนล่างบนบน ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ล่าง หกเก้าหกหนึ่ง นะครับ แนวทางจากแอดดุยพรันนะครับข้ามมาดูแนวทางตัวเลขของพ่อช่างคมนะครับ งวดที่แล้วพ่อช่างคมได้ตัวกลับนะครับ ได้ศูนย์หก สำหรับสองตัวล่างได้ตัวกลับนะครับ งวดนี้วิ่ง เจ็ด กับ แปด บนล่างนะครับ มี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม สามตัวมี สี่แปดหนึ่ง ศูนย์แปดสาม นะครับ เน้นให้สองหาง แปดสอง แปดสาม เม็ดเดียว สามตัว ศูนย์แปดสาม นะครับ แนวทางจากพ่อช่างคมนะครับ อีกหนึ่งแนวทางที่มีหลายๆท่านติดตามนะครับ นั่นก็คือเลขสูตรทำเงินของปู่สายตัดนะครับ เข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ งวดล่าสุดก็ได้ศูนย์หกตรงๆ งวดก่อนสองเจ็ดนะครับ ขึ้นบนนะงวดก่อน งวดล่าสุดได้ศูนย์หกนะครับ ตัดชุดไหนออกชุดนั้นนะครับ ก็ ตัดศูนย์หกออกศูนย์หกนะครับ งวดล่าสุด มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้สูตรทำเงิน เลขเต็มสูตร หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด นะครับบนล่างวิ่ง เจ็ด กับ แปด ตัดให้ที่ หนึ่ง เจ็ด สอง แปด อันนี้ตัดออกนะ นะครับ ตัดชุดไหนมักจะออกชุดนั้นนะครับ แล้วก็มีชุดเด่น สอง เจ็ด สาม เจ็ด นะครับ ชุดเด่นอีกหนึ่งชุดคือ หนึ่ง แปด ชุดรอง หนึ่ง หก สอง หก สาม หก นะครับ อลองดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้ ใครที่ติดตามแนวทางเลขปู่สายตัดนะครับ สูตรทำเงินนะครับ มาดูหวยซองกันนะครับ มีของอาจารย์หนูเลขหวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นสองซองที่การันตีเรื่องราวของ การวางตัวเลขที่ให้โชคบ่อยนะครับ มาเริ่มกันที่ชุดสามตัวของอาจารย์หนูนะครับ งวดนี้วางแนวทางที่ สอง ห้า หนึ่ง แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า เก้า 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 ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สอง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ อันนี้เป็นชุดเด่น สามตัวเต็งโต๊ดนะครับ สอง ห้า หนึ่ง แปด ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม สอง เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นะครับ ส่วนในชุดสองตัวบนนะครับ มี ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก เจ็ด หก ห้า เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็ ห้า ศูนย์ นะครับ ส่วนสองตัวล่างจะมี สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สอง หก สอง สาม หก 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 สาม แปด หก แปด แล้วก็ สาม ศูนย์ นะครับ สายวิ่งนะครับ ล่าง สาม นะครับ วันนี้สายบน ก็เป็น ห้า กับ เจ็ด นะครับ เด่น ห้า กับ เจ็ด ใครที่ตามแนวทางอาจารย์หนูนะครับ นำไปพิจารณาต่อนะครับ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ มาดูกันที่หวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ อีกหนึ่งซองที่การันตีในเรื่องของการวางตัวเลขที่แม่นยำนะครับ งวดนี้วาง ชุดเด่นบน สอง กับ เก้า เน้น สอง นะครับ จับคู่ให้ที่ สองหนึ่ง สองห้า สองเจ็ด สองแปด เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด ส่วนในชุด สาม ตัวนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ก็อย่าลืมสลับตัวเล่นนะครับ หวยซองโค้งสุดท้ายได้ สาม ตัวบ่อยถ้าสลับตัวเล่นนะครับ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ลองสลับดูแล้วกันนะครับ อาจจะเป็น ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองสลับดูหรือไม่ก็ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ เจ็ด ศูนย์ เก้า อะไรอย่างนี้นะครับ เก้า เจ็ด หนึ่ง อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ ส่วน สอง ตัวล่างนะครับ เด่น หนึ่ง กับ ห้า สายวิ่ง ห้า นะครับ มี หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด นะครับ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับ หวยซองโค้งสุดท้ายนะครับ เอาละครับ มาถึงแนวทางตัวเลขอีกหนึ่งชุดตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ปฏิทินเซียนแปะโรงสีนะครับ งวดล่าสุด นะครับ ถ้าใครตีลังกาก็จะได้เต็มๆสำหรับ ศูนย์หก นะครับ นี่นะครับ ปฏิทินก็อาจจะเป็น เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ แต่เชฟก็จะแนะนำว่าระวังเป็น ศูนย์หก นะครับ ศูนย์หก ก็ถือว่ามาตรงสำหรับ ศูนย์หก นะครับ หวยวันแรงงานในงวดที่ผ่านมานะครับ เอาละครับ มาตามกันต่อนะครับ ในงวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางชุดตัวเลขนะครับ ห้า พฤษภาคมนะครับ แรม ห้า ค่ำเดือน หก สำหรับปฏิทิน เซียนแปะโรงสีนะครับ เลขน้อยแบบนี้ถูกใจคนงบน้อยนะครับ เข้าตรงงวดด้วยนะครับ เอาละครับ ตัวเลขที่ทางเซียนแปะโรงสีวางให้สำหรับงวดนี้ นะครับ ใครมองเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ สี่ เก้า สอง หรือเปล่านะครับ หรือว่าท่านเห็นแตกต่างก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ในมุมส่วนตัวของเชฟมองว่า สี่ เก้า สอง สอง เก้า สี่ นะครับ อ่ะ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ทั้งในมุมกลับ นะครับ มุมกลับนี่ก็อาจจะระวังเป็น เจ็ดหก ด้วยเนาะ นะครับ เจ็ดหก เจ็ดหก เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆก็เม็ดเดียวหางเดียวนะครับ สี่ เก้า สอง สอง เก้า สี่ นะครับ น่าจะชัดเจนนะ ถ้าจะมีตัวกลับก็ สี่ หก สอง สอง หก สี่ นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวกลับเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ